สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ ในคลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำซองผ้าใส่มือถือแบบง่ายๆ เป็นตัวช่วยถนอมหน้าจอของเราไม่ให้มีรอยขีดข่วน ซึ่งขนาดสำเร็จนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความกว้าง สิบ เซน สูง ยี่สิบ เซนค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำ นุ้ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft นะคะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าด้านนอก นุ้ยใช้เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ผ้าซับในใช้เป็นผ้าคอตตอนหรือคอตตอน ที ซี ก็ได้นะคะ แผ่นใยสังเคราะห์ ด้าย กรรไกร ดินสอเขียนผ้า ไม้บรรทัด เข็มหมุด และเข็มเย็บผ้าค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มลงมือกันเลยค่ะตัดผ้ากว้าง ยี่สิบสอง เซน สูง ยี่สิบสอง เซน ทั้งผ้าด้านนอก ผ้าซับใน และแผ่นใยสังเคราะห์เลยนะคะ จากนั้นให้นำแผ่นใยสังเคราะห์วางเป็นชั้นแรกนะคะ นำผ้าด้านนอกวางทับลงไปค่ะ โดยให้ด้านถูกหงายขึ้นด้านบนนะคะ และนำผ้าซับคว่ำด้านถูกประกบทับลงไปเป็นชั้นสุดท้ายค่ะ กลัดเข็มหมุดริมผ้าด้านบนไว้ค่ะ นำไปเย็บนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ ตัดริมแผ่นใยสังเคราะห์ในส่วนนี้ออกค่ะ เสร็จแล้วกางผ้าออกแบบนี้นะคะ หมุนผ้าด้านข้างขึ้นมาค่ะ พับริมผ้าทบกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้เลยค่ะ จากนั้นนำไปเย็บจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ เว้นช่องกลับผ้าในส่วนนี้ไว้ประมาณ ห้า เซน และเย็บต่อจากจุดนี้ไปจนถึงจุดนี้เลยค่ะ ต่อไปตัดริมแผ่นใยสังเคราะห์ในส่วนนี้ออกค่ะ ใช้กรรไกรคลิปมุมผ้าทั้งสี่มุม กลับด้านถูกออกมาตามช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ ใส่ผ้าซับกลับเข้าไปด้านในค่ะ และนำไปเย็บรอบปากกระเป๋าค่ะ ต่อไปเย็บปิดช่องกลับผ้าค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีการเย็บจักรหรือใช้เข็มเย็บผ้าเย็บสอยเหมือนนุ้ยก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ซับกลับเข้าไปด้านในเลยค่ะ วิธีการทำซองใส่มือถือแบบง่ายๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Hansa Craft เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ